เอามาเลยข้าวส่งไทยนะครับมิตซูบิชิ Surat Thani โดยวีกรุ๊ปคาจัดแถลงความพร้อมนะครับการแข่งขันแรลลี่มิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตนะครับข้ามประเทศเลยรายการใหญ่ที่สุดในเอเชียเรื่องว่านะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับพร้อมเปิดตัวนักแข่งและก็ปล่อยตัวการแข่งขันจากจังหวัด
อืม ค่ะ
Surat Thani ภาคใต้เนี่ยครับน้องยอมโดยวันนี้ปล่อยเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ อ๋อวันนี้ใช่ไหม
มีกิจกรรม3วันติดต่อกันนะครับ
ค่ะ
โดยและวันที่ 10 สิงหาคมคือวันเสาร์ที่ผ่านมาใช่ไหมที่โชว์รูมมิตซูบิชิ
อืม
Surat Thani วีกรุ๊ปคาตำบลคลองน้อยนะครับได้จัดแถลงความพร้อมของทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตและก็รถ All New นะครับมิตซูบิชิไซตันแรลลี่คาร์นะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียครอสคันทรีแรลลี่ 2024 โดยมีนายวิลเลิศดานคุณทศครับรองประธานกรรมการบริษัทวีกรุ๊ปคาร์จำกัดนางสาววัลลภาภูมิพุทธนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัทวีกรุ๊ปออโต้เซลจำกัดนะครับผู้บริหารจากบริษัทมิตซูมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและผู้แทนจำหน่ายเนี่ยเข้ารวมกันใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ ภายในงานมีการเปิดตัวทีมนักแข่งค่ะนำมาโดยมิสเตอร์ฮิโรชิมาซุโอกะ อดีตแชมป์คาก้าแรลลี่ซ่องสมัยค่ะ ในฐานะผู้อำนวยการทีม และก็มีนายชยุทธยังพิจิตรผู้ร่วมพัฒนารถแข่ง All New Triton Rally ค่ะ และก็มีนักแข่งมิตซูบิชิแรลลี่อาร์ตทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติทั้ง 4 ทีมเลย แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะ ด้านผู้อำนวยการทีมก็บอกว่าทีมพร้อมเดินหน้าสู้ศึกการแข่งขันเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยครั้งนี้ก็จะมีทีมวิศวกรเนี่ยเข้าร่วมมาสนับสนุนด้านเทคนิคในระหว่างการแข่งขันด้วยเนี่ยเพื่อจะสร้างการพัฒนารถแข่งขันแรลลี่ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะ
นี่ก่อนทีมนี้นะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับการแข่งขันรายการ Asia Cross Country Rally 2024 เนี่ยค่ะก็มาทีวีเบาเกลียงว้าค่ะ เป็นการแข่งแรลลี่ข้ามประเทศรายใหญ่ที่สุดในเอเชียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นี่แต่คืนนะ
นี่เขาจัดเป็นครั้งที่ 29 แล้วนะ โดยครั้งนี้ในวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคมนะคะบนเส้นทางภาคใต้และก็ภาคกลาง รวมระยะทางว่า 2,100 โลค่ะ โดยพิธีนี่เขาเริ่มตั้งแต่
ปล่อยซุ้มมาได้แต่คืนเนี่ยที่บริเวณหอนาฬิกาเขตเทศบาลนคร
รายคืน
Surat Thani สะพานนาริศและแต่คืนนะนี่ปล่อยแล้วนะ
ค่ะ
รถซุ่มนะครับแต่คืนเนี่ยมีพิธีรถซุ่มบริเวณหอนาฬิกาสะพานนาริศและก็วันนี้นะครับวันนี้ออสตาร์ทนะครับการแข่งขันในวันนี้สู้เส้นชัยสกายวอล์กเมืองกาญจน์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอย่างในวันที่
อืม
17 สิงหาคมทางนี้ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวให้ไล่ผลการแข่งขันวันต่อวันเลยทาง Facebook ของมิตซูบิชิมอเตอร์ไทยแลนด์นะครับโอ้นี่รายการใหญ่
รายการใหญ่เลย
ให้เกียรติ Surat Thani เราเป็นจุดสตาร์ทด้วยนะครับ
นั่นแหละค่ะใครที่ว่าเป็นชอบแลรถได้แบบนี้นะแรลลี่นะคะ ไปแลได้นะคะ
ครับ
Facebook Mitsubishi Motor Thailand นั่นเองค่ะ
นะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะ